สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี <laughs> งุมแลงงุมงายอีกแล้วจ้า แม่ป้าลาวเป็นบ่ค่อยสะดวกจ้า ลาวเป็นแบบใดบุ ลาวเลยบ่อันนี้ เป็นบ่อัน เป็นบ่เฮิดคือจั่งตอนนั้น อันเจ็บขาเด้ บัดนี้อันไข้แน่แล้วปวดขา แต่ว่าลาวสิเป็นแค่ที่ย่างใด ลาวเลยบ่อยากให้ มื้อนี้ลาวบอกว่าให้ผัดพริกแกงว่าซั่น ผัดพริกแกงถั่ว ผัดพริกแกงถั่วสู่ลาวกิน ครัวมันฮ้อนพร้อมน่ะ แล้วเลยก็เลยบ่มา ผัดพริกแกงถั่วใส่อัน ใส่หมู ใส่อันหูหมูแหม โอ้ย หอมห่วยๆ เลยจ้ะ โอ้ย จาม หอมของแท้ หยอดน้ำ ก็เลยเฮ็ดให้ลาวกินนะจ้า อันตื่นแต่เช้าก็ได้เวียกหลายอย่างสิละพี่น้อง เพราะผู้เฒ่าเพิ่นว่าให้ตื่นแต่เช้าเนาะ ตื่นแต่เช้าได้เวียกหลายอย่างจ้า ผัดพริกแกงถั่ว ใส่อัน ใส่ที่เพิ่นนึ่งมาแล้วแม่จ้า หูหมูเตี้ย 20 บาท โอ้ บ่แม่น 50 บาท ซื้อแล้วเมื่อวานน่ะ ก็บ่กินบ่ได้ เพราะว่ามันหยาบอะนะ เขาบ่มีแข้ว ผู้เฒ่าบ่มีแข้วเป็นแนวนี้แหละ เบิ่งบักถั่วกำหนึ่งแล้วเอามาให้ข่อย ข่อยตัก ข่อยผัดให้ลาวหมดเลย เบิ่งสิเป็นรสชาติแบบใด บักถั่วนี่ต้องเฮ็ดให้มันเปื่อยก่อนเด้ แล้วเอาใส่ตู้ไว้ ซื้อมาแล้วก็ได้ แล้วว่าลาวหย่ำบ่ได้ ก็บ่มีหยังมากมายคือเก่าล่ะจ้า ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัว ผงนัวค่ะ ยามมื้อเช้าสิต้มน้ำใบเตยให้ลาวแม่จ้ะ ต้มน้ำใบเตยแล้วชงใส่ข้าวกล้องงอก ให้ลาวกิน ยามมื้อเช้า โอ้ย หอม ข้อยสิไปเด็ดใบบักกูดมาใส่อยู่ แล้วค่อยผัดบักถั่วให้มันนี่ก่อน หยอดน้ำก่อน ผัดบักถั่วให้มันเปื่อยๆ จ้ะ ปรุงรสแล้วนะคะ ผัดพริกแกงถั่ว เมนูแม่ป้ามื้อนี้ได้เฮ็ดให้ลาวกิน แล้วข้อยสิไปเติมท้ายด้วยไอ้นั่น พวกเจ้าก็สิเฮ็ดแซ่บ พวกข่อยอยู่ดอก ข่อยก็เฮ็ดตามกันเงี้ย ข่อยไปจั่งซี้แหละ อีแม่ป้าลาวบ่เน้นพวกไอ้ปรุงรสอิหยังต่างๆ ลาวเน้นแต่แค่นี้จ้ะ เดี๋ยวข้อยไปเด็ดใบบักกูดอยู่นี่ก่อน เก็บใบบักกูดมาแล้วจ้า หว่านลง หว่านลง หว่านใบบักกูด โอ้ หอม โอ้ หอมห่วยๆ จ้ะ ผัดพริกแกงถั่ว ต้องเฮ็ดถั่วให้มันเปื่อยๆ ก่อนจ้ะ โยนใบบักกูดลงหอม ลาวเป็นแบบว่ายา ลาวกินยาแล้วยาไล่ลาวเนาะ ก็เลยเป็นเมื่อยๆ อยู่จ้ะ เป็นบ่ค่อยอยากออกโตปานใดนะ เป็นนำอากาศมันร้อนๆ นำเท่าใดดอกเนาะ อากาศมันร้อน แต่ลาวมักหน้าร้อนเด้แม่ป้า พริกแกงถั่ว ใส่หูหมูจ้า หอมห่วยๆ อยู่พี่น้อง แซ่บแล้วก็ซิมเบิ่งแล้วแซ่บ พร้อมเสิร์ฟค่ะ สุกแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ แซ่บนัวค่ะ สูตรยายพอลล่านี่บ่แม่นสูตรอีแม่ป้า <laughs> มาจ้า แซ่บๆ